อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการตำนานเกจิ วันนี้จะกล่าวถึงประวัติ และปฏิปทาของหลวงพ่อถิร ปัญญาปโชโต วัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อถิร ท่านเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคหนึ่ง เพราะท่านเป็นพระที่พึ่งของประชาชน เป็นพระผู้ให้ทุกสิ่งที่ประชาชนอยากได้ หลวงพ่อถิร ปัญญาปโชโต มิใช่ว่าจะเป็นพระผู้เรียนรู้แต่ฝ่ายเดียว แม้แต่การปฏิบัติภาวนา ท่านก็ได้ฝึกฝนอบรมมาแล้วมิใช่น้อย ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ จึงสมควรที่จะน้อมรำลึกถึงพระคุณ ทั้งกราบไหว้บูชาด้วยจิตใจเคารพเอื้อเฟื้อ ปฏิปทาในฐานะของผู้นำเช่น หลวงพ่อถิร หรือท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิสารเถระ แห่งวัดป่าเลไลวรวิหาร ท่านจึงต้องสำรวมในการปฏิบัติตน ซึ่งบางครั้งจะต้องมีความเด็ดขาด มั่นคง ไม่หวั่นไหว ส่วนลึกของจิตใจ ท่านจะต้องทรงพระวิหารธรรมสี่โดยปกติวิสัย ดังนั้นจะเห็นว่าท่านหลวงพ่อถิรมีความเมตตา ชุ่มชื่น เบิกบานอยู่เสมอ ในชีวิตของท่านเคยอยู่กับสภาพความเป็นอยู่ของท้องทุ่งนาและป่าเขา ท่านจึงเข้าจิตเข้าใจมนุษย์ โดยส่วนมากว่าต้องการที่พึ่งทางใจเสียมากกว่า สมบัติแก้วแหวนเงินทอง เพราะสิ่งดังกล่าวนี้สามารถหามาได้ และหมดสิ้นไปได้โดยเร็ว ส่วนที่พึ่งทางใจนั้นสามารถสถิตอยู่ชั่วนิรันดร์อันได้แก่ชาตินี้และชาติหน้า ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงเป็นพระสงฆ์ผู้ทุ่มเทชีวิต จิตใจในการภาคเพียร จนเป็นครูผู้สร้างบุคคลให้เป็นคนดี มีศีลธรรม สามารถนำความรู้ไปประกอบกิจ และช่วยสังคมได้อย่างกว้างขวาง หลวงพ่อถิรแห่งวัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนั้น ชาติภูมิของท่าน เกิดที่บ้านภูหลวง ตำบลวิหารแดง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านอุปสมบทเมื่ออายุครบบวช ณ วัดหน่อพุทธากูล โดยมีพระครูโพธาภิรัตน์สอน เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าปัญญาปโชโตภิกขุ เมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้วได้ย้ายไปจำพรรษาวัดสุวรรณภูมิ ศึกษาพระปริยัติธรรม สอบได้นักธรรมตรี นักธรรมโท และนักธรรมเอก ท่านได้เป็นครูผู้สอนพระปริยัติธรรมอยู่ณวัดสุวรรณภูมิ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านพระครูโพธาภิรัตน์ โต๊ะ เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร ได้ลาออก ในระหว่างนี้ วัดก็เสื่อมสมบัติสงฆ์ถูกโจรผู้ร้าย ลักลอบเอาไปเป็นอันมาก ในวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสาม ท่านเจ้าคุณพระเทพเวที ประธานคณะกรรมการมณฑลราชบุรี วัดมงกุฎกษัตริยาราม ได้ทรงรับบัญชาจาก สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ ให้ย้ายพระถิน นักธรรมเอก จากวัดสุวรรณภูมิให้ไปเป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี การย้ายมาจำพรรษาครั้งนั้น ท่านหลวงพ่อถินมีอายุได้สามสิบแปดปี พรรษาที่สิบแปด หลังจากท่านมาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าเลไล ท่านได้บูรณะ ซ่อมแซมถาวรวัตถุอย่างมากมายมโหฬาร เช่นพื้นที่บริเวณธรณีสงฆ์วิหารถนนกุฏิพระอุโบสถโดยเฉพาะ พระพุทธรูปที่ชาวบ้านเรียกนามท่านว่าหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล พระพุทธรูปองค์นี้ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีมีความเคารพนับถือ เพราะเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ พระคู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดสุพรรณบุรี อย่างไรก็ตามเมื่อหลวงพ่อถินมาอยู่จำพรรษาแล้วท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นลำดับ นับได้ว่า ทางโลกได้ตอบแทนคุณงามความดีของท่านได้อย่างสมบูรณ์แก่อัตภาพ นอกจากนี้ท่านยังออกโปรด ชาวบ้านที่ทรงวิสัยโลกด้วยเมตตา ท่านจะรับกิจนิมนต์ในปีหนึ่งเป็นจำนวนหลายสิบแห่ง เพราะว่ากระแสโลกกระแสอุปทานยังเกาะจิตใจปุถุชนอยู่ จำต้องโปรดค่อยๆแกะออกทีละน้อย พอแก่กำลัง ส่วนทางด้านข้อวัดปฏิบัติหลวงพ่อถินท่านเคยฝึกอบรม จิตใจมาอย่างพอเพียงและสามารถเอาตัวรอดได้ทุกขณะจิต แนวหลักสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานที่ท่านดำรงอยู่นั้นถือเป็นความปกติทางใจท่านจะพิจารณาธรรมอยู่เสมอ หลักฐานแห่งการบำเพ็ญเพียรภาวนาโดยสมณศักดิ์ ที่พระวิสุทธิสารเถระ อันเป็นพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระ เป็นที่ภาคภูมิใจแก่ศิษย์ทั้งหลาย หลวงพ่อถินปัญญาปโชโต เป็นพระที่ควรเคารพยกย่องมากท่านประกอบด้วยศิลาจาวัตรสงเคราะห์พระภิกษุสามเณรและประชาชนโดยทั่วไปด้วยจิตใจเที่ยงธรรมเสมอๆมาตลอดชีวิตของท่าน มีเกตประวัติท้องถิ่นว่าเมื่อหลวงพ่อถินย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและไม่เกิดปัญหาเช่นหลวงพ่อโต๊ะ เนื่องจากท่านเป็นที่รักศรัทธาเลื่อมใสของชุมเสือก๊กต่างๆเช่นเสือฝ้ายเสือมเหสวนเสือใบที่มักมาหาเครื่องรางของขลังจากหลวงพ่อถินเสมอ ตั้งแต่ครั้งอยู่วัดสุวรรณภูมินั้นแล้ว เสือเหล่านี้ต่างพากันประกาศก้องว่าใครหน้าไหนอย่าได้มารบกวนการสร้างพัฒนาวัดของหลวงพ่อถิน ให้เดือดเนื้อร้อนใจเป็นอันขาด หาไม่เป็นได้เจอกัน ฟังดูเสือเหล่านี้ก็มีคุณธรรมรักพระศาสนาทีเดียว และนั่นก็เป็นเหตุที่ผู้กล่าวหาว่าหลวงพ่อถินเลี้ยงเสือเลี้ยงโจรซึ่งท่านก็ตอบด้วยอารมณ์ขันว่าข้าไม่ได้เลี้ยงพวกมันหรอกมันเลี้ยงข้าต่างหาก เมื่อเสือก๊กต่างๆลงให้หลวงพ่อถินนับถือเป็นอาจารย์ชื่อเสียงความขลังของท่านจึงเป็นที่รู้จักทั่วไป ประกอบกับ ท่านมีศิลาจาวัดงดงาม เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีเมตตาจิต จึงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับนิมนต์ในงานพุทธาภิเษกสำคัญแทบทุกงานในประเทศมาตั้งแต่อายุพรรษาไม่มากนัก หลวงพ่อถิรนอกจากเป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมแล้ว ท่านยังเป็นนักการศึกษา นักอ่าน นักเขียนตัวยง หนังสือประวัติวัดป่าเลไลที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเป็นผลงานการค้นคว้าของท่านเอง ทางวัด ยังรักษาลายมือต้นฉบับเอาไว้อย่างดี หลวงพ่อถิรได้จัดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและบาลี มีภิกษุสามเณรจำพรรษาปีละเกือบร้อยรูป ได้ปรับพื้นที่ย้ายกุฏิซ่อมพระวิหารใหญ่มุงหลังคากระเบื้องสี สร้างถนน สร้างศาลาสมเด็จพระนเรศวร ทำการซ่อมและสร้างเสมอมา จนวัดป่าได้รับเกียรติบัตรเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างวัดแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นมา หลวงพ่อถิรได้ริเริ่มจัดงานประจำปีวัดป่าเลไล กำหนดงานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล ในวันทางจันทรคติ วันขึ้นห้าถึงเก้าค่ำของเดือนห้าและเดือนสิบสองของทุกปี วัดป่าเลไลก็เริ่มเปิดกว้างสู่สาธารณชนยิ่งขึ้น พระวิสุทธิสารเถระ หลวงพ่อถิร ปยาปโชโต วัดป่าเลไลวรวิหาร ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้มรณภาพลง เมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ